ห้าหนึ่งสามนะพี่การ์ด volume เก้าหมื่นแปดพัน
ครับผม
พรุ่งนี้จะยังไงต่อดีคะ
ครับผม <laughs> ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้เป็นแรงขายในกลุ่ม หุ้นที่โดนทางการเพ่งเล็งนะครับพวกกลุ่ม
หุ้น อ่า
free float ต่ำมานะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น เค ที ซี หรือว่าตัว
อืม
เดลต้านะครับที่
ค่ะ
ทรุดตัวลงมาก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวลงนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามวันนี้โชคดีหน่อยว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยที่งบออกมาดีนะครับ ก็เลยมาช่วยทำให้
ค่ะ อืม
ไม่ลงไปมากนักนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าภาวะแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้าพูดถึง
ค่ะ
sentiment โดยรวมนะนะครับ เพราะว่าเหมือนกับดัชนีเนี่ยเปิดโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการย่อลงมาสองวันแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้ก็ทำทำเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
คือเปิดเขียวขึ้นไปเลย
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็โดนแรงขายลงมาแล้วก็มาปิดเกือบโลของวันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาการแบบนี้มองแล้ว พรุ่งนี้น่าจะมีโอกาสอ่อนตัวลงต่อ
พรุ่งนี้อ่อนตัวต่อค่ะ
ใช่นะครับ
อืม
แนวรับที่เราให้ไว้เนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถึง หนึ่งพัน อ่า หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม กรอบบนมองไว้เท่าไหร่อะพี่กัส
บอกกรอบบนเนี่ย หนึ่งห้าสองศูนย์ หนึ่งห้าสองห้านะครับ
หนึ่งห้าสองศูนย์หนึ่งห้าสองห้านะคะ
ใช่
โอ้แล้วอย่างนี้เราจะวางกลยุทธ์วางแผนยังไงดีล่ะคะตลาดอย่างนี้
ก็ต้องก็คล้ายๆกับช่วงเช้านะครับที่เรามองที่เราพูดคุยกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือคงต้องเลือกหุ้นเป็นรายตัวจริงๆใช่ครับ
เลือกหุ้นเนาะอืม
ก็คือเลือกเป็นรายตัวนะครับ ตัวอ่ากลุ่มแรกก็คงจะเป็นกลุ่มที่ ผลประกอบการดีนะฮะในนี้ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานกับกลุ่มที่เป็นพวกค้าปลีกพวกสินค้า
อิงงบเหมือนเดิมนะคะ อืม ค่ะพี่กัส
ไอทีต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าหรืออีกแบบหนึ่งถ้าใครบอกว่าอุ้ยผันผวนนี้ฉันไม่อยากเล่นแล้ว
ค่ะ
ก็ดักเก็บพวกหุ้นปันผลสูงๆก็ได้นะครับ อย่างเช่น Inrupt Intouch Advance อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืมโอเคแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นในส่วนของมาอัปเดตหุ้นกันต่อเนื่องแล้วกันเนาะพี่กัส
อืมครับผม
เมื่อเช้านี้มีหุ้นเก็งกำไร
ก็มีแนะนำไว้ตัว ที พี เอส ตัวหนึ่ง
ใช่ ทีพีเอส
นะครับ เป็นลักษณะของการเก็งกำไรเนาะ
อืม
อ่าครับ ก็ ปิดก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็ปิดแบบ ก็ สองจุดห้าแปดก็ทรงๆ
สองจุดห้าแปด
อ่าทรงๆ
ค่ะ
จากช่วงเช้าที่ที่เป็นช่วงแนะนำนะครับ
อืม
ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ
ค่ะ
ตรงตรงนี้ก็ถ้าไม่หลุด สองบาทสี่สิบ นะครับ เป็นจุดคัทลอสของเราก็ถือต่อ
ค่ะ ถือต่อ
นะครับ ยังมองกรอบบนที่ประมาณ สองบาทเจ็ดสิบ อยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วถ้าผ่านได้ก็ไปลุ้นไฮเดิม สองบาทเก้าสิบที
สองบาทเก้าสิบค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกสามตัว
ส่วนอีเอ นะครับ อี เอ อย่างทรงยังพอได้อยู่นะครับ
ค่ะ
อ่า แต่ว่า ก็คืออย่างที่เราบอกไปว่านะครับว่าถ้าไม่หลุดหกสิบยังเล่นเก็งกำไรได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหลุดหกสิบก็ต้องยอมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะทรงไม่ค่อยดีแล้วก็คือตัว
จีพีเอส
จี พีเอส ซี
ซ
ใช่คีรับอันนี้ใกล้ละใกล้หลุดแนวที่ที่เราคุยกันแล้วก็คือแปดสิบบาท
ค่ะ
นะครับถ้าหลุดก็คงต้องยอมไปก่อน
ถ้าหลุด แปดสิบ ออกก่อนนะ
อ่าออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนะครับอยากซื้ออยากเล่นรอบใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ ค่ะ
นะครับล็อกความเสี่ยงไว้ก่อนนะครับ
ได้เลย อืม อีกตัวซินเน็กค่ะ
อ่าโอเคซินเน็กเนี่ยก็ปิดดีนะปิดถือว่าใช้ได้เลยนะครับปิดบวกขึ้นมานะครับถ้าไม่หลุด
อ่า ค่ะ
สิบหกบาทห้าสิบ ก็ถือต่อนะครับมองไปอ่าไฮเดิมนะประมาณสักสิบเจ็ดบาท
ค่ะ อืม สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ห้าสิบนะฮะ
โอเค
ใช่ครับ
ค่ะ เอาล่ะ ที่เฟกล่ะคะพี่การ์ด
ทีเฟกหรอครับ ทีเฟกเนี่ยยังมองเป็นลักษณะของการย่อ long อยู่นะ
ค่ะ
ย่อ long อยู่นะครับยกเว้นอย่างเดียวนะครับคือ
อืม
ตัว ทีเฟกเนี่ยหลุดเก้าสามห้านะครับ
เก้าสามห้า นะคะ
อ่านั่นคุณจำแม่นๆเลยนะครับตัวเลขนี้เพราะว่าโลเดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณสักอ่าเก้าสามเก้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่เราต้องเผื่อ error นิดนึงนะครับก็คือแบบมันอาจจะมีสะบัดอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นถ้าหลุดเก้าสามห้าเนี่ยฝั่ง long จะต้องปิดนะฮะปิดก็คือ cut loss ออกไป
ค่ะ
แล้วให้เปลี่ยน position เป็นฝั่ง short
ค่ะ
นะครับ
โอเค ได้
แต่ถ้าไม่หลุดแนวนี้ก็ยังมองย่อ
ไม่หลุดก็
ย่อ long นะครับเล่นเด้งได้ใช่ครับ
ย่อลอง ค่ะ โอเค ทองค่ะ
ทองคำเป็นมองเป็นย่อ long เช่นกันนะครับแนวรับประมาณสักหนึ่งแปดหกศูนย์
อืม ย่อลอง หนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งแปดหกศูนย์นะครับแล้วก็ cut loss ที่หนึ่งแปดสี่ศูนย์
หนึ่งแปดหกศูนย์ คัด หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะคะ
ครับผมส่วนกรอบบนมองประมาณแถวใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ
เกาะบนค่ะ
ครับผม
โอเค ครบถ้วน อ่ะ พอมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะคะ พี่กัสถามตอบให้หน่อยนะ
ครับ
อยู่หน้าจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ ขอตัวแรกเลยละกันพี่กัส ตัว เค ที ซี ค่ะ
โอ้โห
อืม
ลงแรงเนาะ
ใช่
ลงแรงเพราะว่าโดนมาตรการของตัวภาครัฐที่ของทาง
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
คือถ้าดูณปัจจุบันตอนนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณการ rebound
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแท่งเทียนแดงยาวสองแท่งแล้ว volume เยอะทั้งสองแท่งเลยนะครับต้องเตือนนักลงทุนว่า
ค่ะ
wait and see ไปก่อนยังไม่เห็นสัญญาณ
อืม
rebound นะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับนะครับถ้าใครที่ว่าอยากเล่นเด้งเล่นเด้งนะครับลองดูประมาณสัก
อืม
หกสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ โอเค อ่ะ ไปตัวที่บวกกันบ้างวันนี้ ฮาน่าค่ะ
อ่าหาหน้านะครับ ฮาน่ารู้สึกจะไม่ผ่าน high เดิมใช่ไม่ผ่าน high เดิมนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆ shooting star นะครับอันนี้เนี่ยอมองว่าน่าจะมีจังหวะของการย่อลงมานะครับอยากเล่นเล่นได้อยู่นะครับรอย่อประมาณสักห้าสิบบาทนะครับแนวต้านห้าสิบ
อือฮึ ค่ะ เอาล่ะ ต่อไป ซี บี จี ค่ะ
คาราบาวอ่ะครับ
ใช่
อู้คาราบาวขึ้นมาแรงเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะพี่กัด
ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ สามสี่ วันติดๆแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณเป็นไม้ไล่นะ
อืม ค่ะ
คือคุณมามาซื้อแบบไล่ราคา
อืมอืมค่ะ
เนาะ นะครับเพราะนั้น ควบคุมความเสี่ยงดีๆคือไม่ใช่บอกว่าเล่นไม่ได้แต่ว่าถ้าหนึ่งร้อยเนี่ยอย่าเข้าร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน
ค่ะ
overbought แล้วนะครับก็พยายามควบคุมตัว
อืม
manage เงินให้ดีๆนะครับก็แนวรับเนี่ยมองไว้ประมาณสักร้อยสามแปด
ค่ะ ร้อยสามสิบแปดนะ
ใช่แล้วก็ถ้าหลุดร้อยสามหก cut loss นะฮะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านก็ประมาณหนึ่งสี่ห้านะครับ
ได้ อืม โอเคค่ะ ไอ วี แอล ล่ะคะพี่กัด
ไอ วี แอล สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามีการหลุดตรงบริเวณเกือบเกือบหลุดและเกือบเกือบหลุดและเกือบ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 หลุดเส้นลงมาแล้วนะครับเพราะนั้นตรงนี้แนะนำ
ไม่ดีหรอ อืม ค่ะ ค่ะ
wait and see ไปก่อน
ค่ะ
อ่า wait and see ไปก่อน
ได้
นะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงบริเวณเส้นเนี่ยมันก้ำกึ่งไม่รู้มันจะยืนได้หรือมันยืนไม่ได้นะครับจุดที่จะดีๆเนี่ยก็คือเขาต้องยืนสามสิบเจ็ดบาทให้ได้นะครับห้ามหลุด
wait and see ก่อน ค่ะ อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่านะครับแต่ว่าถ้าใครมีอยู่สมมติมีอยู่ซื้อไปแล้วมีอยู่หลุดสามหกอันนั้นเป็นจุด cut loss นะฮะ
อือฮึ อ่า โอเค ขออีกสองตัวแล้วกันเนาะ มีถามมาถึงตัว
ครับ
อีออน ค่ะพี่กั๊ต
อืมครับ อีออนเนี่ยต้องบอกว่างบมันออกแล้วเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาหรือเซอร์เขาเรียกอะไรมันไม่ได้มี
ค่ะ อืม
catalyst อะไรช่วงนี้แล้วนะครับผมก็มองว่าโอเคมันอาจจะเล่นได้ตามสัญญาณเทคนิคคือทิศทางขาขึ้นนะเนาะแต่ว่าอาจจะขึ้นแรงๆช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะครับก็แนวรับประมาณสักอ่าสองหนึ่งศูนย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แนวต้านสองสองแปดนะฮะ
ค่ะ โอเค อ่ะ ปิดท้ายกัน เอส ซี บี ละกัน
อ่า เอส ซี บี อันนี้ก็วันนี้สวยเลยนะครับวิ่งขึ้นมาดีเลยนะครับก็มองแนวต้านประมาณไฮเดิมนะครับเก้าสิบห้าบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมถ้าผ่านได้ก็ไปลุ้นแถวเก้าเจ็ด เก้าแปดอีกทีนึง
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
ครับส่วนแนวรับก็ประมาณสักเก้าสิบสามนะครับ
โอเค ค่ะ อ่ะ ได้เลย หมดเวลาพอดี ขอบคุณพี่กันมากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณชัยยศ จิวางกูรนะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.กรุงศรีหรือพี่กระจังนั่นเองนะคะ ที่วันนี้มีการถามตอบหุ้นให้กับพี่ๆนักลงทุนด้วย วันนี้ก็ถือว่าหมดเวลาของ